เตาอบไม้ไผ่นะครับ ทดลองครั้งที่ 1 คลิปที่ 2 ครับ มาดูตอนนี้เตาติดแล้วครับ เตาติดเรียบร้อยแล้ว ผม หรี่ประมาณ ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ 50% เดี๋ยวไปดูกัน ผมติดอุณหภูมิ 4 จุดนะครับ เดี๋ยวบอกไปทีละจุด จุดที่ 1 ก็คือข้างล่างของเตาใกล้ๆกับไอ้ปล่องควันออกทางออกปล่องควันนะครับ จุดนี้เพื่อที่จะดูว่าไม้เป็นถ่านหมดหรือยังนะครับ วัตถุประสงค์เดียว ไม่ได้ต้องการพัฒนาถ่านคุณภาพสูง ถ้าจุดนั้นอุณหภูมิ 400 ก็แสดงว่าไม้เป็นถ่านหมดนะครับ จุดที่ 2 ก็คือ อุณหภูมิควันครับ นี่ควันออกมานี่อุณหภูมิควันเจาะที่อุณหภูมิควัน อุณหภูมิควันนี้ถ้าเกิด 85 ก็คือเตาติดโดยปกตินะครับ เตาติด ตอนนี้มันเลย 85 ไปแล้วเตาติดไปแล้ว จุดที่ 3 ก็คือบนเพดานเตานะครับ ตรงจุดที่ห่างจากควันเข้ามา 2 ถังก็คือ 2 เมตร ประมาณ 2 เมตรนะครับ แล้วจุดที่ 3 ก็คือกลางเตาในตำแหน่งแนวดิ่งเดียวกันนะครับ ไม่ใช่3นี่จุดที่ 4 สรุปจุดที่ 1 ข้างล่าง จุดที่ 2 ควัน จุดที่ 3 เพดาน จุดที่ 4 กลางเตาอบนะครับ ไปดูอุณหภูมิ อุณหภูมิณขณะนี้จุดที่ 1 อยู่ที่ 71 72 จุดที่ 2 ก็คืออุณหภูมิควันนะครับ 95 แสดงว่าเตามันติดเยอะแล้วต้องหลีเล็กกว่านี้ ดูอัตราควันก่อนนะครับ จุดที่ 3 บนเพดานของเตาอบอยู่ที่ 57 จุดที่ 4 อยู่กลางเตา ประมาณ 48 10 ก็ 52 ประมาณ 50 ก็คือต่างกันประมาณสัก 8-10 องศานะครับ ต่างกันไม่เยอะ เดี๋ยวเราไปดูควันกัน นี่ควันยังมีสีขาวปนเหลืองเหลืองปนขาวแต่ว่าออกขาวๆนวลๆก็แสดงว่าเป็นควันของน้ำด้วย ก็คือน้ำที่อาจจะอยู่ในถังนู้นด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อบนะครับ ก็คือ เตาถังเตาถ่านเราไม่ได้อบนะครับ เราจุดเลยก็ค่อยๆละเมียดไฟเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นแน่นอนก็ยังมีไม้บางส่วนคายน้ำเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นควันก็จะไม่เหลืองอ๋อยเหมือนที่เราอบนะครับ ส่วนอุณหภูมิในถังเนี่ยมันแค่ 50-60 มันยังไม่คายน้ำ ไม่น่าจะใช่อุณหภูมิควันน้ำจากในนี้นะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือดูอัตราการไหลของน้ำนี่ครับ เห็นไหมครับ ไหลไม่ขาดสายเลยโจกโจกโจกเลย อันนี้หลังจากเตาติดแล้วผมเททิ้งแล้วก็เก็บใหม่นะครับ มันมีเหมือนมีสีน้ำตาลมองลงไป ผมว่าน่าจะมีทรายบางส่วนปนด้วย เพราะว่าไม้ไผ่เนี่ยเขากองติดทรายไว้ ผมไม่ได้ล้างไม้ไผ่ที่ใส่ในเตาอบนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูค่า pH กัน ดูอัตราควันแล้วยังเร็วไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมไปหรี่ลงอีกหน่อย ดูลักษณะควันก็เป็นไปตามที่คาดนะครับ ถ้าไม่มีลมเนี่ย ควันมันจะพุ่งขึ้นแล้วก็ออกตรงปล่องขาวนั้นพอดี แต่ถ้ามีลมปุ๊บมันก็จะเหวี่ยงซ้ายขวาเลยครับ แต่ลักษณะของควันเนี่ยมันจะไปทั่วโดมเลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าสังเกตก็คือ ถ้าเราไม่ต้องอบแต่ว่าใช้ควันตัวเนี้ยเผาอุดไปเรื่อยๆเนี่ยมอดจะกินหรือเปล่านะครับคลิปนี้เท่านี้ครับ ติดตามต่อไปครับ สวัสดีครับ